เด็กอายุเท่าไหร่เองอะ แปดขวบอ่ะก็คือเด็กอะยังไม่ต้องไม่ต้องฉีดวัคซีน แต่ว่าตัวผู้ปกครองพอจะให้เด็กไปเรียน เอ่ออนุบาลในงานปสองนะ ผู้ปกครองจำเป็นต้องฉีด ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะขอความ มาประชาสัมพันธ์แล้วก็จะขอร่วมมือเรานะครับไปรับวัคซีนดีสกอร์ปะวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง ที่โรงเรียนบ้านยืนหนัง ตอนนี้บูดาบูดาจะติดง่ายโอมิครอนติดติดในเด็กเล็กๆอ่ะมันไม่เหมือนตัวเก่าเดลต้านี่มันติดในผู้ใหญ่แต่นี่พอเป็นโอมิครอนนี่มันติดในเด็กเด็กก็จะนำไป ไปสู่เออเออวัวอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงอีกเราก็ต้อง วัดใจเราเหมือนกันว่าเราต้องการให้เราปลอดภัยหรือว่าเด็กเด็กที่ไปเรียนอนุบาลเออถ้าเกิดเข้าไปรับเชื้อเข้ามาแล้วพ่อแม่ไม่เป็นไรก็โอเคไป โรงเรียนอยากจะเปิดอยากจะสอนเด็กก็อยากจะเรียน ถ้าอยู่บ้านมันก็มันแทบบางคนก็ติดเกมเลยตอนนี้มันพฤติกรรมคือเปลี่ยน อ่า แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่กับครูอย่างน้อย boleh ngaji dan boleh ugamo อาจจะมีวิชาพวกนี้นะ Assalamualaikum. Hari ada ความจำเป็นอะไรนะเป็น คือ sekolah nak buka nak buka tak boleh lah ni ชุมชนชุมหมู่บ้านitu
ข้อมูลก่อน
tu ยืนนั่งตอนนี้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังขาดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังประมาณสักสองร้อยกว่าคนอีกทีนี้ผมลงมานี่คือจะมาช่วยโรงเรียนก่อนอย่างน้อยคือเด็ก สามเปอร์เซ็นต์เขาเด็กงานดีๆก็ล็อก ยืนนั่งอายุสิบสองปีขึ้นไปนะร้อยเปอร์เซ็นต์ดูๆก็พยายามจะให้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ้ากรณีที่เด็ก budak อนุบาล budak ประถมปหนึ่งปสองตู้คือจำเป็นก็ผู้ปกครองต้องฉีดครบประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า jadi kalau ถ้าเราไม่ไม่ช่วย ไม่ช่วยชุมชน ไม่ช่วยหมู่บ้าน ไม่ช่วยโรงเรียน มันก็โรงเรียนก็เปิดไม่ได้ สุดท้ายเด็กก็ต้องอยู่แบบนี้ ต้องเล่นเกมบ้างบางคนนะติดเกมไหมฮะลูก มีเล่นเกมเล่นอะไรอยู่ใช่ไหมแต่อย่างนั้นถ้าไปกับครูได้ให้การศึกษามันจะดีกว่า วันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์นี้นะครับ ทางเรามีฉีดวัคซีนเชิงรุกดีสกอลล็อกยืนหนัก อ่า เวลาบ่ายโมงครึ่ง ก็อยากจะ ให้เราเนี่ยได้พาลูกหรือว่าใครที่ไม่ฉีดญาติพี่น้องเราที่อยู่แถวนี้นะ ก็ไปฉีดกัน Ayo, duk tani. Duk mana, duk mana?
Mangabah ya cak lagi.
Hijau apa tu? Oh, hari diaฉีดวัคซีน มามา ya.
Oh, cak Taning.
ข้อมูล เวลาปิดยังไงนะ
Tani.
เวลาดูเวลาดูว่าจะเช็คข้อมูลว่าใครฉีดไม่ฉีดใช้วิธีไหน ตัวมีตัวเล็กด้วยด้วยไง Ada Mana mana? มาในตัวตัวดีกาลิงาพยาบาลพอโรงพยาบาล จะมา อาจารย์จะมาเนี่ย ฉีดวัคซีนเนี่ย ทำไมไม่ฉีดอ่ะกาตองนี่เป็นเป็นโรงเรียนอะไรเอกชนเหรอ ต้องเดี๋ยว ถ้าไปฉีดวันจันทร์นี้ได้ไหม ช่วยช่วยชุมชนหน่อยเพราะชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านที่นี่ใช่ไหม ช่วยหน่อยนะเพราะว่าโรงเรียนจะเปิดยังเปิดไม่ได้เลย นายกบุญเลยนายก ครูเนาะเนาะเนาะงาจาเลยพาศพ จะสอนจะเปิดโรงเรียนนะ
ยัง
Bulan empat ni nak puasa dah.
มาเรีย
Puasa nak
มาเรียฉีดแล้ว
mari tahu eh. Nak raya ke apa ya cara vaksin nak buka sejik apa ya vaksin lakar.
anak ยังไม่ได้เรียน ที่นี่
ก็อยากจะให้ มาตรงพี่นาสกิต่อถ้าเราคลอฮตีกับคนนี้บางทีต้องคุยด้วยใจก็บางทีแต่ด้วยเหตุด้วยผลก็ไม่รู้แต่ว่าคนอื่นเขาฉีดกันหมดแล้วนะครับ ก็ ไปวันจันทร์นี้ ช่วยอ่าช่วยโรงเรียนหน่อยเดี๋ยวโรงเรียนอยากจะเปิดมากถ้าเราไปฉีดนั่นก็จะช่วยให้ทางโรงเรียนได้เปิดเร็วขึ้นใช่ไหม บ้านนี้เหรอ สองคน มา
อันนี้ก็เตะเปล่า
ผู้ใหญ่มามาจะหรอก nak buka vaksin sikit uh, main sekolah sekolah dia nak
ปล
anak dia anak anak ngaji
ตอนนี้คือบ้านนี้คนเดียวสุฟีนาคนเดียวที่ยังไม่ฉีด
ฉีดยังครับ ผู้ใหญ่ฉีดแล้ว
ผู้ใหญ่ฉีดแล้ว
ฮะ
ญาติญาติผู้ใหญ่ฉีดแล้ว เหลือแก่ผู้ชายพี่ชายคนนี้คนเดียว
พี่ชายแล้วก็แล้วก็อีปา
นี่พี่เกอ่า
ไก่ปลาดีรัวแกนี่ที่ยังยังไม่ฉีดนะ Jadi kan apa takut ปกติ takut นี่ปกตินั่นด้วย ถ้าผู้ปกครองไม่ช่วยครูก็ต้องทำงานแบบ ออนไลน์ปีไปต้องสอบออนไลน์บุตรไม่ได้ไม่ก็เลย อื Pada di วันจันทร์นี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย จะวันที่ยี่สิบสี่tu โรงพยาบาลdenganสาธารณสุขtu mari ฉีดวัคซีนdi sekolah ยืนหนัง
Jenis tak.
อ่า